ส่วนว่าดังเพิ่นนี่ก็เสริมใส่ให้มันโด่งคือกัน ส่วนว่าฟันนี่ก็เอาเหล็กมาครอบแกแม่นอีผีปอบเล่าเลิศเล่างามเฮ็ดจังไดไอ้นี่น้ออยากให้เจ้าไปถามคุณหมอคุณแพทย์เฮ็ดจังไดนอแตดมันจังสิเศร้าดัง
ฮัลโหล
อันนี้พี่หมอลำแนะนำอีกอย่างเฮ็ดบ่เฮ็ดกะสร้างคันเฮ็ดกะดีเฮ็ดสาเด้อนางเอ้ยเฮ็ดตัวหอสาลาอีให้มันเกียงจักน้อยให้มันขาวจักน้อยแน่เด้อน้อง และขี้ข้านโอบ่ต้องโอแม่มันละนอ
พูดแล้ว กินแต่มันคือบ่กินเบ็ดปะ มันบ่ลงฮอดหื่นบ่
และแม่บอกวิซ่านอกขี้ข้าน
ใครมันบ่นะมันก็บ่อยู่บ่ฮอดดอกจ้ะมันรักของมันน่ะ
สลัดเนาะ
อืม
รัก ว่าน่ะ
มอง กลางไปนี่
จ้างก็บ่ได้เห็นบ่เขาเจ้ากลางจุ
เป็นสารๆอยู่ดิ
อืม
ยกใหม่ฟังเดือเจ้าคนไทยยกใหม่ตกสมัยสู้มือ
ฟันนี่เขี้ยนอนเอาไปกินแล้ว เป็นวันละมานะสิงดิ น่าสิงน่าแสบงอย่างนี้ หลายก็ฟาดกันเลยเนาะ เจ้ากล้ากินปะ
กินข้าวปลาครับอยู่ทงอยู่ทาครับมื้อนี้
เดี๋ยวกูอยู่บ่กล้าอยู่วิน อย่ามาอย่ามา มาพี่อย่าลงมา เนื้อเสียบ่ดิ
พวงนม เนื้อเสือมึงบ่งาม
จวดเลยพวกนมไหม นะครับเด้อกินข้าวกัน
มีดคือบ่เข้าแท้
เอาเถอะ
อู้ยข้าวขนาดนี้หอ
เดี๋ยวเอา
<laughs>
อะไรวะ มือล่มคุมมีใจของเงินอะ
โอ้สว่างมือนี้ว่าดีหลาย
อ่ะ
อู้
นะ ที่เจ้านี่
เออเอาแล้วเนาะ
โอ้ อาชีพกระ
โอ้ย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 จุด
สอน
มาจอ
มือสั่น
มาจอ ว้า เดี๋ยวประมาณนี้ เดี๋ยวไปอะไรประมาณนี้
ขึ้นแล้ว ยังมีแต่ญี่ปุ่นนะไม่บัดนี้
กลับบ่เพิ่ม
ดึกเลยหลายปีได้ไม่ได้กิน
มา มาวิน ยังน้ำยังมี
โจ้วะ
ขึ้นพ่อเมืองน้องเฮิม ยุ่น
ก็ได้
โคราช
เยอะไอ้บ้าหา
เจอเจอเจอ ป้าดเป็นฟองเลย
นุ่มหอเลย
ไอเพชรสหรัฐเดินตอกอะไรพวกนี้เพิ่นตอกรีเจนซี่ไปเด้อ
หอม ใส่ชีวิต เอาชีวิตรอดครับอยู่น้ำหนองน้ำน้ำ
ขาเสื้อวะ
นี่มาเสือเลยไป
มาเลย ไปเลยครับ
ไม่ได้หรอ
จากกูไม่รู้จัก
แจ้งเลยนะ
ย่างเนื้อครับ
มาเลยครับ
<laughs> ปลาไปกินเบ็ดครับ <laughs> ครับ
หมานบ่ครับหมานบ่
ได้ไหมครับ
ลองแตงโมตกเรือเด้อนั่น
สวัสดีครับสวัสดี
หัวเราะ
มึน
สวัสดีส่วนเป็น
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ส่วนเพิ่นมากินข้าวกินเหล้าแล้วกันกินนะครับ
ยื้อดีเดี๋ยวพี่เฮิม อย่างเลย
อยากกันเลยบ่
ขอบคุณ
ย่างตอนไหนเลย
แดงนี่นะ
ซ้ำๆ
หาถึงเลย เยอะ
อะไรเนี่ย
คักหาซัว มัน perfect ดีมือนี้
โอ้
เอาเงี้ยมือบนนะวันนี้
เขียงมา
คักขาด โอ้7 นาทีแล้ว
ศาสนาขอให้ได้เป็นนายกได้ขึ้นนั่งปกลกอยู่เทิงเงินล้า